การด่านซ้ายสบายดี รายการที่จะทำให้คุณรู้จักอำเภอด่านซ้ายให้มากขึ้นในทุกมิติดำเนินรายการโดยฐานะจันทระนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์
กลับมาพูดคุยกันนะครับกับด่านซ้ายสบายดีที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ยังอยู่ด้วยกันครับกับผมท็อปฐานะจันทรานักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ ที่เป็น ภูมิแพ้มาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> บางคนเอ๊ะสงสัยเหลือเกิน ใครบอกก็บอกว่าตัวเองป่วยพอถามว่าป่วยเป็นอะไรเป็นภูมิแพ้ มันเป็นยังไงกันเนาะทำไมเป็นกันเยอะจังเลยแล้วอะไรที่เรียกว่าภูมิแพ้ได้บ้างนะครับเอาวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนี่เป็นภูมิแพ้จริงหรือภูมิแพ้ปลอมเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ โรคภูมิแพ้นะครับมันเป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้มากจนเกินไป นะครับ แล้วก็สารก่อภูมิแพ้เหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับถึงว่าสิทำไมป่วยกันเยอะก็ คนเราก็ต้องใช้ชีวิตใช่ไหมล่ะพอใช้ชีวิตก็ต้องเจออะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นฝุ่นฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะหลังๆนี่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ และยังมีเกสรดอกไม้อีกด้วยที่ทำให้บางคนแพ้ได้เช่นเดียวกัน ขนสัตว์ก็ด้วยครับอาหารบางชนิดหรือแม้กระทั่งสารเคมีนะครับซึ่งอาการของโรคภูมิแพ้ก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับชนิดของสารก่อภูมิแพ้และก็ระบบของร่างกายที่ได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับ ซึ่งอาการของโรคภูมิแพ้นะครับจะเกิดขึ้นกับทั้งระบบทางเดินหายใจด้วยไม่ว่าจะเป็นอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามไอหรือหอบหืดเลยนะครับ แล้วก็ระบบผิวหนังก็ด้วยครับผื่นคันลมพิษผิวหนังอักเสบผิวแห้ง ระบบทางเดินอาหารก็ใช่ครับคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดท้อง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคันตาตาแดงน้ำตาไหลปากบวมหน้าบวมนี่ก็ภูมิแพ้หมดเลย ซึ่งสาเหตุของโรคภูมิแพ้นะครับมาจากหลายสาเหตุด้วยกันอย่างแรกเลย มีมาตั้งแต่เกิดก็คือพันธุกรรมนั่นเองครับ โรคภูมิแพ้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เป็น เราที่เป็นลูกเป็นหลานก็มีโอกาสเป็นได้เช่นเดียวกัน อย่างต่อมาก็คือสิ่งแวดล้อมครับ การสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ต่างๆในสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็สารเคมี บางตัวนะครับที่มันปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราอาจจะไปสัมผัสกับมันโดยบังเอิญก็เกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ระบบภูมิคุ้มกันก็ด้วยครับ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติ ตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้เกินความจำเป็น มันตอบสนองเยอะมันก็เลยทำให้เราแพ้เยอะ นะ สมมุติคนแพ้กุ้งอย่างเงี้ยไปกินกุ้งเข้าไป จริงๆแค่จับโดนเปลือกกุ้งเนี่ยก็คันมือคันไม้แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดรับประทานเข้าไปอีกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ระบบในร่างกายโดยเฉพาะหลอดอาหารเนี่ย ที่มันเจอกับสารก่อภูมิแพ้ที่ตัวเราแพ้มากๆเนี่ย มันก็ทำให้หลอดอาหารตีบ ทางเดินหายใจก็ตีบไปด้วย หายใจไม่ออก ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีเหมือนกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ซึ่งการจัดการแล้วก็รักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่แหละครับ การหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับ ในการที่จะไม่แพ้ก็คือต้องหลีกเลี่ยงมัน นะครับ สารที่มันจะก่อให้เกิดอาการแพ้ เอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราก็ต้องศึกษา ต้องค้นคว้าด้วยตัวเราเอง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแพ้ไม่เหมือนกันนะครับ ยาก็ด้วยครับ ยานี่ใช้รักษาอย่างเช่นยาแก้แพ้ ยาลดน้ำมูก ยาขยายหลอดลมนะครับ หรือว่ายาอื่นๆตามที่ อาการแล้วก็คำแนะนำของแพทย์นะครับ ภูมิคุ้มกันบำบัด อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เป็นกระบวนการรักษาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนภูมิแพ้ นะครับ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันต่อสารภูมิสารก่อภูมิแพ้นั่นเองนะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ และจัดการสภาพแวดล้อมให้ปลอดจากสารก่อภูมิแพ้ครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับ โรคภูมิแพ้ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นภูมิแพ้ แล้วก็กลัวว่าจะไปติดคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัว แต่ต้องแน่ใจนะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้นะ ไม่ใช่เป็นอยู่ๆเป็นไข้หวัดเป็นโควิดอย่างนี้แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ไปอยู่ใกล้คนอื่นไม่เป็นไรหรอกไม่ติด เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้เขาไม่ติดกันอะไรอย่างนี้บางทีอาการมันก็อาจจะแยกยากอยู่ นะครับ ซึ่งจริงๆโรคภูมิแพ้เนี่ยไม่ใช่โรคติดต่อไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ ส่วนอาการภูมิแพ้แต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันนะครับอย่างที่บอกขึ้นอยู่กับชนิดของสารก่อภูมิแพ้แล้วก็ระบบร่างกายที่ได้รับผลกระทบบางคนแพ้อาหารทะเลแพ้กุ้งแพ้ปู แพ้ปลาหมึก นะครับบางคนแพ้ถั่ว เนี่ยถั่วลิสงเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับอะไรต่างๆที่มีส่วนประกอบนะครับ เช่นเดียวกับถั่วนะ รับประทานเข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นมานะครับซึ่งหากมีอาการแพ้รุนแรงก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อรับการวินิจฉัยแล้วก็รักษาอย่างเหมาะสม ซึ่งตัวอย่างสารก่อภูมิแพ้ที่พบบ่อยเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นในอากาศนี่ก็คือฝุ่นละอองนะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแพ้กันเยอะ นะครับไรฝุ่นก็ด้วยครับไรฝุ่นที่มันอยู่ใน ตาม ที่นอนหมอนมุ้งนะครับที่เราไม่ได้ทำความสะอาดมันเลยอ่ะ พวกไรพวกนี้มันก็จะ เข้าไปอาศัยเข้าไปรับประทาน นะ สิ่งที่ทำให้มันอยู่ได้นั่นแหละนะครับแล้วก็สารที่มันขับถ่ายออกมานี่แหละทำให้เราแพ้ นะครับ เกสรดอกไม้นะครับอันนี้ก็แพ้มานานแล้วน่าจะทราบกันบ้างแล้วนะครับแพ้แบบ ได้กลิ่นไม่ได้เลยต้องจามหรือไม่ใครที่สัมผัสกับผิวหนังก็เป็นผื่นคันขึ้นมานะครับเชื้อราก็ด้วยครับเชื้อรานี่ไม่ใช่แค่เชื้อโรคนะครับแต่ว่าเป็นสารก่อภูมิแพ้สำหรับบางคนด้วยนะครับ ขนสัตว์ก็ด้วยครับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใช่ไหม หมาแมวขนฟูขนนุ่มน่ากอดนะครับบางคนกอดไม่ได้ โดนขน หมาขนแมวก็จะ เป็นผื่นคันขึ้นมาหรือว่าหายใจเข้าไปเอาเจ้าพวกขนหมาขนแมวเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดภูมิแพ้ทางด้านทางเดินหายใจเช่นเดียวกันนะครับให้ระมัดระวังไว้ด้วย อาหารก็ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นนมวัวนะครับวันนี้แพ้กันเยอะนะครับโดยเฉพาะคนเอเชีย รับประทานนมวัวทีไรเนี่ยปูดปาดท้องเสีย วิ่งเข้าห้องน้ำไม่ทันทุกทีเลยนะครับเพราะมัน ไม่ย่อยใช่ไหมมันย่อยไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าแพ้แลคโตสใน นมวัวก็มีนะครับไข่ ไข่นี่แหละครับ ไข่ไก่ที่เรารับประทานกันอยู่เนี่ยบางคนทานไม่ได้นะครับเพราะว่าแพ้ ถั่วครับอ่านี่ก็แพ้กันเยอะ อาหารทะเลนะครับนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง มีกันให้เห็นประปรายคนที่รับประทานอาหารทะเลรับประทานกุ้งแล้วปากบวมหน้าบวมนี่อันนี้อันตรายต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงเลยนะครับแล้วก็แป้งสาลีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นสารที่บางคนแพ้เช่นเดียวกัน นะ หรืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นแมลงสัตว์กัดต่อย นะครับหรือบางคนแพ้ยารับประทานยาเข้าไปแล้วมีอาการมีผลข้างเคียง รับประทานเข้าไปแล้วเกิดอาการสะอึกนั่นก็แพ้ยาเหมือนกันนะครับ เครื่องสำอางก็ด้วยครับเอามาทาบนตัวบนหน้าเกิดผื่นแดงคันบางคนนี่โอ้โหเป็นตุ่มบวม แพ้ขึ้นมานะครับต้องรักษากันอย่างยาวนานเลยนะครับให้เรามาระวังไว้และสารเคมีอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้คนนั้นแพ้ได้นั่นเองนะครับ อ่ะรวมๆแล้วก็คือโรคภูมิแพ้อ่ะไขข้องใจกันแล้วเนาะ ว่า คนนี้ไม่สบายเป็นอะไรเป็นภูมิแพ้เอาเป็นอีกแล้วแพ้อะไรกันเยอะแยะ ไม่เคยชนะเขาเลยเหรอนะครับคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้อย่างที่บอกก็คือ บางคนเกิดมา พันธุกรรม มีอาการแพ้อยู่แล้วนะครับก็ทำให้แพ้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงอาการเหล่านี้นะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับสุขภาพชีวิตของตัวเราเองนะครับฝากไว้ด้วย ช่วงนี้เดี๋ยวฟังเพลงพักสักครู่นะครับแล้วก็ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นอื่นๆต่อไปกับด่านซ้ายสบายดีที่สวทด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์ครับ
กินข้าวฟังเพลงเพลินๆที่สวทด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์ สาระรอบด้าน ข่าวสารทั่วไทย ใส่ใจท้องถิ่น